เรื่องของหลวงปู่แสงนะครับกำลังเป็นปรากฏการณ์สะท้อนกลับของสังคมอย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าตอนแรกกองทัพสื่อมวลชนแล้วก็หมอปลาเนี่ยพยายามจะเข้าไปตรวจสอบว่าพระหรือว่าหลวงปู่รูปดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับมีพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมหรือไม่กรณีที่ลูกศิษย์นะครับลูกศิษย์ทั้งหัวดำทั้งหัวโล้นเนี่ยนะครับไปอวดอ้างว่าหลวงปู่แสงนั้นสามารถจับหน้าอกหญิงสาว แล้วก็รักษาอาการป่วยมะเร็งเต้านมได้ แล้วลูกศิษย์อีกแล้วนะครับก็บอกว่าพวกอุจจาระปัสสาวะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆของ หลวงปู่แสงนั้นเป็นพระธาตุนะครับถึงขนาดที่ดื่มนะ ปัสสาวะของหลวงปู่แสงเนี่ยโชว์นักข่าวกันเลยทีเดียวนะครับแต่เนื่องจากว่าพอไปดูอายุของหลวงปู่แสงนะครับเก้าสิบเก้าพรรษาเกือบเกือบร้อยพรรษา ก็มีการยืนยันออกมาว่าท่านน่าจะป่วยเป็น โรคอัลไซเมอร์ก็ดีหรือว่าโรคความจำเสื่อมทำอะไรแบบผิดผิดถูกถูกหลงหลงลืมลืมไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับล่าสุดคุณผู้ชมครับเป็นอาจารย์จตุรงค์คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมา ตรวจสอบเรื่องของศาสนาเรื่องของ เอ่อพระที่ประพฤติตัวไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมต่างๆนะครับออกมาบอกว่าเห็นหมอปลากับนักข่าวไปรุมพระสมองเสื่อมแบบนั้นมันน่าสลดใจ กระแสตีกลับนะฮะถ้าฟังตามนี้กระแสตีกลับนักข่าวกับหมอปลาบอกว่า เห็นหมอปลากับนักข่าวไปลุมพระสมองเสื่อมแบบนั้นมันน่าสลดใจเอาไว้พ่อแม่คุณเป็นอัลไซเมอร์ ขยำขี้เล่นแยกแยะดีชั่วกลางวันกลางคืนไม่ได้แบบพระองค์นั้นแล้วคุณจะเข้าใจโอ้โหนะ ซัดแรงเลยฮะบอกว่ามันน่าสลดใจนะเห็นหมอปลากับนักข่าวไปทำกันแบบนั้นแล้วก็ตอบกลับเลยนะว่าถ้าพ่อแม่คุณเป็นอัลไซเมอร์แบบนั้นเนี่ยนะครับแล้วคุณจะเข้าใจนะ แล้วก็บอกว่าพระพุทธเจ้าสอนเอาไว้เพื่อนพระป่วยต้องช่วยกันดูแลรักษา เพื่อนพระป่วยต้องช่วยกันดูแลรักษาไม่ใช่มานั่งเห่าเป็นแผ่นเสียงตกร่องให้จับสึก พระพุทธเจ้าให้รักษาไม่ใช่เอะอะให้สึก ให้รักษาไม่ใช่เอะอะจะไปไล่ให้จับให้ไปสึกไปสึกอะไรแบบนั้น หรืออีกคนหนึ่งครับอันนี้ก็ชื่อดังโหนฟันธงลักเลขานิเทศ โหนฟันธงลักเลขานิเทศบอกว่าความจริงเกี่ยวกับหลวงปู่แสงที่ชาวพุทธรับเสพข่าวควรมีสติครับ ขอบคุณข้อมูลจากราชสีห์จิตอาสาบันทึกข้อมูลเอาไว้และอาจารย์ชัยรัตน์แซ่ด่านส่งข้อมูลนี้มาให้ผม เป็นข้อมูลที่ควรทราบขออนุญาตนำมาเผยแพร่ในความจริงดังต่อไปนี้พร้อมกับติดแฮชแท็กว่างดดราม่า ผมรักและศรัทธาในพระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นท่านนี้ ผมเชื่อในคุณงามความดีในวัดปฏิบัติของท่านยาวนานเกือบร้อยปีความเชื่อส่วนบุคคลของผมและเป็นความศรัทธาครับ ขอกราบนมัสการและส่งกำลังใจให้หลวงปู่แสงพระอริยเจ้าที่บวชและเรียนทำออกธุดงค์กับอาจารย์มั่นที่บ้านหนองผือรวมถึงออกธุดงค์ตั้งแต่หนุ่มจนเข้าวัยชราร่วมธุดงค์กับพระสายวิปัสสนาเช่นพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตพระอาจารย์ฝันอาจารโรหลวงปู่เทศเทศรังสีหลวงปู่ขาวอนานโยและพระอาจารย์จวนกุดเชษโถพระอาจารย์วันอุตโมหลวงปู่ล่าเข็มปโตหลวงปู่ชอบฐานสโมและพระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร ได้วิเวกธุดงค์ร่วมกันกับหลวงปู่แสงที่ถ้ำสาริกาภูสิงห์ภูทองภูพานตลอดจนไปยังพื้นที่ต่างๆอีกมากมายโอ้โหคุณผู้ชมครับหลังจากที่ต้องจับตาดูแล้วครับว่าปรากฏการณ์นี้จะนำพาไปสู่อะไรบ้างนะครับตอนแรกที่ปรากฏเป็นข่าวนำเสนอออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของ หมอปลานะคือตอนนี้หมอปลาแกดังมากนะแกไปตรวจสอบพระตรงนั้นพระตรงนี้ล่าสุดก็มาถึงคิวที่วัดป่าชื่อดังของจังหวัดยโสธรก็เป็นหลวงปู่แสงโดยมีการอ้างว่าปัสสาวะเป็นพระธาตุนะ อ้างว่าไป ลวนลามอนาจารหญิงสาวโดยแอบอ้างเรื่องของการรักษาโรคแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหา ไปดื่มน้ำปัสสาวะแต่เอาไปเอามากระแสสังคมพลิกกลับเพราะรู้สึกสงสารและก็เห็นใจ หลวงปู่แสงว่าถูกหลอกใช้ในขณะที่กำลังป่วยเป็นอัลไซเมอร์หรือไม่นะครับถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับอ่ะขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่าน ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึงนะฮะ นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ นะเนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะวันหนึ่งทำไม่เกินแปดสิบชุด วันหนึ่งทำประมาณหกสิบถึงแปดสิบหมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ หนึ่งชุดมีสิบชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมูหนึ่งชุดมีสิบชิ้นชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวไงนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้ กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นเลยนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคลไปขายไอ้ไอ้อะไรอ่ะยาเยอะอะไรต่างๆไอ้ของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราเรา เราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับผม ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือผมอันไหนผม ผมผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือ อะไรอย่างอื่นอ่ะผมยากนะผมไม่เอานะผม ผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> ก็ไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ย นะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใครอ่ะ นะครับ ไม่ได้ว่าไปขาย อะไรให้ไปขายอะไรอ่ะนะ ขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะ ยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มัน มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย นะ กระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอา เอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละร้อยห้าสิบนะครับชุดละร้อยห้าสิบ นี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่ว ไส้อั่วหมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละสองร้อยยี่สิบครึ่งโล ทำสดใหม่ทุกวันเนี่ยนะ ผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้าง นะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่ว นะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะเอ้ยวันหนึ่งนะทำไม่เกินสี่สิบชุดนะ เพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อย แม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะ แล้วทำเยอะเนี่ย ทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะ เขาก็จะทำเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นชิ้นเป็นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละสี่สิบชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ด เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละ อร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ นะแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโม้แบบนั้นเลยอะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละสองร้อยยี่สิบสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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  ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาด มีอะไร คับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิม ของต้องเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย สองร้อยยี่สิบ ผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งทำไม่เกินสี่สิบนะครับ ถ้าวันไหนไอ้ยอดออเดอร์สั่งเกินสี่สิบผมก็ไม่ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็เออเป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่า นะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลย นะสองร้อยยี่สิบนะขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอ่ะนะเสียชื่อเปล่าๆอ่ะอย่าเลย นะอย่าเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะ นะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอา นะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ อืม เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนมร้อยห้าสิบมีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะ เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ กล้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะร้อยกว่าชุด ร้อยกว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้นอืมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ เออ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ